มีคำเตือนมาจากผู้ปรารถนาดีนะครับถึงผู้ที่อายุ71ถึง79ปี11เดือนนะครับซึ่งอายุเนี้ยขณะเนี้ยเขาถือว่าเป็นอายุที่เสียชีวิตมากกว่าคนอายุ61ถึง69แล้วก็81ถึง89นะครับเขาเตือนอะไรบ้างครับคำเตือนของคนอายุ71ถึง79ซึ่งจะจากโลกนี้ไป มากกว่าคนอายุ61ถึง69และมากกว่าคนอายุ81ถึง89ก็คือเรื่องของการออกกำลังกายครับเขาแนะนำให้ออกกำลังกายบ้างถูกแสงแดดบ้างอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างน้อยก็ต้องเดินวันละ10ถึง30นาทีและดูแลสมองให้กระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลาโดยปกติเนี่ยสมองส่วนหน้าของผู้ที่อายุ71ถึง79ปีเนี่ยจะไม่กระฉับกระเฉงนะครับทำให คนที่อายุอยู่ในวัยนีย้ลดการมีความคิดสร้างสรรค์ลงเบื่อหน่ายในกิจกรรมรอบๆตัวแม้กิจกรรมที่เคยชื่นชอบนะครับเพราะฉะนั้นการกระตุ้นการทํางานของสมองส่วนหน้าจึงควรมีด้วยวิธีการหลายอย่างครับที่นํามาฝากพวกเราในวันนี้นะครับข้อแรกก็คือท่านควรมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆคบหาเพื่อนๆมากขึ้นมีส่วนร่วมในการสื่อสารในการพูดคุย ระ่างเพื่อนระหว่างคนท,ทั่วไปมากขึ้นและก็หลีกเลี่ยงการตำหนิคนอื่นครับโดยคิดว่าตัวเองฉลาดรอบรู้มากมีประสบการณ์มากทำงานมามากเก่งมากกว่าคนอื่นมากกว่าเพื่อนๆในวัยเดียวกันถึงวัยนี้ต้องรู้จักปล่อยวางนะครับไม่ยกตนข่มผู้อื่นฝึกความอดทนอดกลั้นมากขึ้นครับข้อถัดม,มาข้อ2ครับ เขาแนะนำว่าควรดื่มกินอาหารที่สามารถเพิ่มสารความสุขหรือสารลดความเครียดให้มากขึ้นเช่นช,ช็อกโกแลตอัลมอนด์ปลาแซลมอนสม้มชาเขียวกล้วยมะพร้าวอะโวคาโดกาแฟพืชตระกูลเบอรี่นมถั่วเปลือกแข็งต่างๆมะเขือเทศและผักใบเขียวอื่นๆนะครับข้อ3าครับก็บอกว่าควรออกไปรับแสงแดดยามเช้ายามเ,าย,ามเย็ยนบ้าง แสงแดดสามารถเพิ่มสารความสุขในสมองและก็ช่วยผลิตฮอร์โมนเมลาโทนีนซึ่งสามารถทำให้นอนหลับได้สนิทข้อ4ครับมีคำแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงชีวิตที่ซ้ำซากจำเจบ้างอย่างน้อยก็ในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับหาอะไรทําที่มันแตกต่างจากวันจันทร์ถึงวันศุกนะร์บ้างนะฮะข้อ5แสดงความคิดเห็นในทางบวกให้มากขึ้นกระตุ้นสมองให้ใช้ความคิด หรืออย่างน้อยสรุปเรื่องยากๆให้เข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็เผื่อแผ่ให้คนอื่นได้รับรู้บ้างข้อ6ครับพัฒนานิสัยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและก็ต่อเนื่องเช่นเดินช้าบ้างสลับเดินเร็วหรือท่านใดพอว่ายน้ำไหวก็ไปไว่ายน้ำบ้างตามที่พึงพอใจอยากจะทำนะครับแต่ในช่วงแรกๆเนี่ยถ้าใครยังไม่เคยทำอะไรเลยไม่ค่อยเคยเดินบ้างไม่ค่อยเคยเดิน เร็วเดินช้าไม่ค่อยได้ไหวยน้าไม่ค่อยทําอะไรเลยไม่ค่อยได้ขึ้นไปอะไรเลยก็คงต้องฝืนใจบ้างนะครับในช่วงแรกๆเพราะอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเหมือนกับเราไม่เคยทํานะครับข้อ7ครับพออายุมากแล้วเนี่ยไม่ต้องไปจงใจลดน้ําหนักและทรมานจากการขาดสารอาหารมากจนเกินไปนะครับเอาพอดีๆก็แประวังการสําลักน้ำครับสำลักอาหารและที่สําคัญคือพยายามอย่าล้มครับ จะเดินขึ้นบันไดาอาลงบันไดจับราวไว้ดีที่สุดครับหรือตรงไหนที่มันดูลื่นนะฮะใส่ถุงเท้าหน้าหนาวแล้วไปเดินบนพื้นไม้โอกาสลื่นลม้มก็มีมากอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนะครับท่านทั้งหลายที่อายุ71-79ถึงเนี่ยถ้าทำได้ทั้ง8ข้อที่บอกไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าทุทกๆท่านจะสามารถรักษาคุณภาพชีวิตที่ดีได้แน่นะครับแล้วก็จะมีอายุในช่วง80เป็นต้นไปเนี่ยได้อย่าง มีคุณภาพแน่นอนครับก็ฝากให้กำลังใจทุกๆคนให้ผ่านพ้นวัย7 1ถึง79ไปให้ได้อย่างมีความสุขนะครับ